สวัสดีสมาชิกทุกคนก็มี สมาชิก หลายท่าน นะ เรียกร้องผ่าน รายการของท่านอาจารย์ดลวีมั่งหรือว่า ในกลุ่มงานของ กลุ่มไลน์ของพวกเรามั่งนะฮะเกี่ยวกับเรื่อง ข้าว นะครับ ข้าวว่า PRM เราเนี่ยทำเรื่องข้าวได้ไหม ได้ครับนะฮะเรื่องข้าวเนี่ยผมจริงๆผมจบงานทดสอบมาร่วม20กว่าปีละ ล่าสุดก็คือ เมื่อสักประมาณ6 ปีที่แล้ว7 ปีที่แล้วที่อำเภอ ศรีนครตำบลหนองบัวนะฮะ ที่นิคมสหกรณ์ หนองบัว ที่ท่านผอ.เทพนะฮะท่านเป็น ผู้อำนวยการอยู่นะฮะ ก็ที่นั่นก็ได้ จบงานทดลองของผมไปนะครับ แล้วก็ผมก็มาหันมาทดลองทำอย่างอื่นนะครับ ก็ไม่มีอะไรฮะ ใครที่จะทำนาระบบ PRM นะฮะผมเอานาลุ่มก่อนนะฮะก็คือนาไถ นาหวาน หรือนาดำเนี่ยนะฮะ <coughs> ว่าโอเคในการเตรียมดิน ที่จะทำ PRM เนี่ยต้องทำยังไง นะครับ ก็ ก่อนไถนะฮะก่อนไถเนี่ยนะฮะ ตอซังเราไม่ต้องไปเผา นะครับ ใช้รถเนี่ยใช้รถนี่ลูบให้มันล้มหมดเลย นะครับ ลูบให้มันล้มหมดเลยแล้วขณะที่กำลังลูบอยู่เนี่ยให้เอา วัสดุเตรียมฟื้นฟูดินสูตรหนึ่งเนี่ย100 กิโลต่อไร่ ก็คือ10 กระสอบนะฮะ10 กระสอบต่อไร่ หว่าน ลงไปให้ทั่ว นะฮะ หว่านลงไปให้ทั่วถ้าเรามีเวลาพักแปลง น้อย นะฮะ ก็อาจจะใช้ยูเรีย 5-10 กิโลต่อไร่ หว่านทับลงไปเพื่อเร่งการย่อยสลายอินทรีย์วัตถุ หรือตอฟางข้าว นะครับต่อ ฟางข้าวนะครับ เพื่อเร่ง เพราะฉะนั้น พอ รับเสร็จแล้วก็ ดึง ไขน้ำเข้าแช่เลย นะครับ ไขน้ำเข้าแช่เลยประมาณสัก 7-15 วันเนี่ยนะครับพวกเราไปดูได้เลยตอซังนี่ นะฮะยุ่ย เป็นนั่นนี่เลย นะครับ แล้วขณะที่ ตอซังยุ่ยเป็นนี่ปุ๊บเนี่ยนะฮะ เราก็สามารถจะ ไถได้เลยนะฮะ เราสามารถไถได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราไถ เสร็จนะฮะ ไถกบได้เลยนะฮะ แล้วเวลาเราไถนี่นะฮะในขณะที่เราไถอยู่เนี่ยนะฮะ ถ้าเรายังมีเวลาอีก นะฮะถ้าเรายังมีเวลาอีกเนี่ยผมยกตัวอย่างนะฮะถือว่าโอเค น้ำยังไม่มาหรืออะไรเงี้ยนะฮะ ท่านรอให้แปลงนาแห้งเลย เพื่อให้ ข้าวดีดเอ่ย ข้าวร่วงเอ่ยให้มันขึ้นให้หมด นะฮะ ก่อนที่จะไถซ้ำแล้วก็ เทือก นะฮะก่อนที่จะไถซ้ำแล้วเทือกอีกทีหนึ่งนะฮะขณะที่ไถ ซ้ำและเทือกเนี่ยนะฮะ ผมอยากให้ท่านเตรียม วัสดุฟื้นฟูดินสูตร2ก็คือน้ำฮิวมิกเนี่ย นะฮะ นะครับสัก40ลิตรต่อ40 ถึง 100 ลิตรต่อไร่ เทใส่ลงไปเลยครับ เทใส่ลงไปเลยแล้วก็ ปั่น แล้วไถกบเทือก แล้วท่านจะ ดำหรือ หวานก็ได้ นะฮะ เวลาดำผมจะขออย่างนี้ เวลาดำผมขออย่างนี้ ให้เครื่องเนี่ย หรือว่าเราเนี่ยเวลานี่ก็คือถ้าใช้มือพยายามใช้ ดำต้นเดียวหรือ2ต้นพอแต่ถ้าใช้เครื่องพยายามให้เครื่องมันหยิบ น้อยต้นที่สุด นะครับส่วนถ้าเป็นนาหว่านเนี่ยนะฮะ นาหว่านก็ขอว่า ใช้ เมล็ดพันธุ์นะฮะประมาณถังหนึ่งหรือถังครึ่งพอ นะครับถังหนึ่งหรือถังครึ่งพอ นะครับ อย่าให้ถึง2ถัง3ถังเลยเพราะมันจะแน่นมาก นะครับมันจะแน่นมาก นะฮะ นี่ก็คือวิธีการ เตรียมดินแล้วก็เตรียมหว่านนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปต่ออีก คลิปหนึ่งนะครับโอเคครับ